โอ้ยรู้สึกว่าตาหมองคล้ำอะมีตีนกาด้วยอะเฮ้ยแล้วหน้าก็ยังหย่อนคอยจังหากอะเหมือนมียายแก่มาสิงในร่างเลยอะโอ้ยตายแล้ว
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว นี่บ่นขนาดนี้นี่รู้เลยนะ ร่างกายเนี่ยขาดคอลลาเจนอยู่
เฮ้ยจริงป่ะเราทำไงดีอะ
ใช่ ต้องขวดนี้เลย STARR Infiniti Cosme Drink
แล้วมันดียังไงอะ
ก็เขาอะรวม สาม คุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะสิ
มีอะไรบ้างอะ
มีคอลลาเจนอนูเล็ก ห้าพัน มิลลิกรัม แล้วก็มีโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นในรูปแบบของ emulsion รวมไปถึงมากิเบอร์รี่ ที่จะช่วยปรับสมดุล แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งตกค้างในระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเอง แย้ดื่มแค่ สิบสี่ วันก็เห็นผลแล้วเนี่ยผิวดีขึ้นเลยขอ confirm
อุ้ยแล้วมีสิทธิพิเศษอะไรไหม
มีซีรับสิทธิพิเศษแน่นอน โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด
อย่างนี้ช้าไม่ได้แล้วต้องรีบโทรเลย
อืม
ยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
มีมีอยู่ที่นู่น
อุ้ยตายแล้ว
อะไรเหรอ